แมน The Face ฟอกฟัน ขาว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแมนมาฟอกฟันที่ cosdent สาขาทองหล่อ ในการฟอกฟันเบื้องต้น คุณหมอจะตรวจฟันและก็ให้คำปรึกษากับคนไข้อย่างละเอียด และถ้าหากคนไข้มีข้อสงสัยหรือว่าอยากถาม สามารถถามคุณหมอได้เลยนะคะ แล้วเมื่อตรวจฟันแล้ว คนไข้มีฟันผุหรือมีปัญหาฟันอื่นๆ คุณหมอก็จะแจ้งเพื่อให้คนไข้ได้ทราบ แล้วก็รักษาได้ทันค่ะ และหลังจากพูดคุยเสร็จ คุณหมอก็จะเริ่มขูดหินปูน และขจัดคราบฟันด้วยพลังน้ำและเกลือ หรือที่เรียกว่า Airflow เพื่อให้ฟันของคนไข้สะอาด ไร้คราบติดฟัน ทำความสะอาดเสร็จแล้ว คุณหมอก็จะลงน้ำยากันขอบเหงือก เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำยาฟอกฟันกัดเหงือกค่ะ เพราะว่าน้ำยาฟอกฟันมีประสิทธิภาพในการทำให้ฟันขาวเป็นอย่างมาก กันขอบเหงือกเสร็จแล้ว ก็เริ่มลงน้ำยาฟอกฟัน แต่ก่อนอื่นต้องเช็คความเรียบร้อยซะก่อน คุณหมอจะลงน้ำยาฟอกฟันให้ทั่วฟันของคนไข้ เมื่อลงน้ำยาฟอกฟันเสร็จแล้ว ก็จะฉายแสงด้วยนวัตกรรมคูลไลท์ที่จะช่วยเร่งการทำงานของน้ำยาฟอกฟัน เพื่อให้ฟันขาวขึ้นได้ในทันทีที่ทำเสร็จค่ะ ในการฟอกฟันจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที โดยแบ่งเป็น สาม รอบ รอบละ สิบห้า นาที เสร็จแล้วค่ะ มาดูผลลัพธ์กันเลย
Three, two, one.
เห็นไหมคะ ฟันขาวขึ้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ แต่จะขาวมากหรือขาวน้อย ก็จะขึ้นอยู่กับเนื้อฟันของคนไข้ด้วย เมื่อฟอกฟันเสร็จแล้ว คุณหมอก็จะแนะนำวิธีการดูแลฟัน เพื่อให้ฟันของคนไข้ขาวได้นานที่สุด ใครอยากมีฟันขาวเหมือนคุณแมน ก็มาที่ cosdent ได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้นะคะ เพราะบอกเลยว่าเรามีทั้งรีวิวแล้วก็สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องทันตกรรม แล้วก็เรื่องในช่องปากต่างๆมากมายให้คุณผู้ชมได้ดู วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ